ราศีธนู สาม ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร มาดูซิว่าลักษณะแรกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นิสัยเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นไพ่เลสเบี้ยนนะครับแหม ไม่แน่นะก็อาจจะเป็นคนชอบเพศเดียวกันก็ได้นะอะลองดูนะครับแต่ว่าในเรื่องของ ความคิดนิสัยนะค่อนข้างดีนะเป็นคนจริงจังจริงใจกับทุกๆคนนะเออจริงจังกับครอบครัวจริงใจกับครอบครัวจริงใจต่อเพื่อนๆฝูงคนรอบข้างนะมีการให้มีการช่วยเหลือกับคนรอบข้างเป็นคนที่สร้างรอยยิ้มนะครับให้กับคนทุกคนที่ได้พบได้เจอนะครับกับลักษณะที่หนึ่ง มาดูทัศนคตินะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ ปริญญานะอ่าในเรื่องของตัวเขาเนี่ยค่อนข้างจริงจังนะคือวางแผนอนาคตความรักเลยแหละนะครับอยากจะแต่งงานอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะได้ความมั่นคงนะการที่ใครจะคบกับคนที่หนึ่งเนี่ยต้องมีความชัดเจนนะในเรื่องของอาชีพในเรื่องของการใช้ชีวิตนะทุกอย่างมันต้องเป็นระบบแบบแผนหมดเลยนะถ้าเขาได้ชอบใครแล้วเขาเต็มที่นะเทหมดหน้าตักเหมือนกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของตัวตนของเขานะเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ extrovert นะคือเขาเข้ากับได้ทุกๆคนเลยนะพยายามช่วยเหลือทุกคนด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วดูซิว่าอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ก็ว่ามากกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่คือว่าเป็นคนไทยนะครับแล้วถ้าคุณชอบคนคนนี้จะทำอย่างไรจะครองใจคนคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นว่าเป็น King of Cup นะเออเป็นราชาถือถ้วยนะ อืมคนคนนี้ต้องการความจริงใจนะมีอะไรต้องชัดเจนมากๆนะครับความเป็นตัวตนนี่แหละจะทำให้ชนะใจคนคนนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามอย่าเอาความดีเข้าแลกเอาตัวตนของตัวคุณเนี่ยเข้าแลกเลยนะเพราะว่าทำให้เขารู้สึกเออคนนี้จริงจังจังเลยจริงใจจังเลยนะเออแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปได้ไวยิ่งขึ้นกว่าเดิมมาดูลักษณะที่สองกันต่อนะครับดูซิว่าเป็นอย่างไร นิสัยเป็นอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นเป็นไพ่พยาบาลนะก็ไม่แน่คุณอาจจะเจอพยาบาลก็ได้นะอ่าเราซิ ในเรื่องของนิสัยเป็นอย่างไรนะครับนิสัยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เขาค่อนข้างมีความละเอียดมีความรอบคอบนะเป็นคนชอบจดบันทึกนะเอ่อจดไดอารี่เอ่อมีการวางแผนชีวิตวันวันนี้ทำอะไรบ้างมีการทบทวนว่าพรุ่งนี้ควรแก้ไขอย่างไรนะเป็นการระวางระบบระเบียบแบบแผนชีวิตตัวเองเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แล้วทัศนคติล่ะ ไพ่ขึ้นว่าเป็นไพ่จับปลานะครับคือเขาเป็นคนที่จริงใจนะเวลาจะให้ใจเนี่ยให้ทั้งใจเลยนะเออไม่เผื่อเรือเผื่อขาดเลยนะคือเต็มที่กับความรักเลยแหละนะครับ แล้วเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะ เขาอยู่หาสังคมชอบอยู่คนเยอะๆมีความสุขมากๆนะชอบไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะมีความสุขแบบการที่ได้พบปะผู้คนนะครับแล้วอายุล่ะนะอายุเขามากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าเขามีอายุน้อยกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่คือว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ ถ้าคุณชอบคนคนนี้นะครับ จะทำอย่างไรถึงจะครองใจคนคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดเหรียญนะครับ ใส่ใจดูแลนะ แล้วก็ support ความรู้สึกนะครับ การเข้าหา การพูดคุย การสร้างความปลอบประโยนนะ มีการที่แบบเจอกันบ่อยๆ เอ่อ เข้าหากันบ่อยๆนะ ดังนั้นเนี่ยมันทำให้เป็นการปฏิสัมพันธ์ เป็นการสร้างความสัมพันธ์เนี่ยให้มันสามารถไปต่อได้ไวยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่สาม อ่า ลักษณะที่สามเป็นอย่างไร นิสัยของลักษณะที่สามนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเฒ่าหัวงูนะครับ คือไม่ใช่เขาเป็นคนเฒ่าหัวงูนะ เออ ไม่ใช่น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเขาเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรเนี่ย มันต้องมีผลประโยชน์มาก่อนนะ แต่ไม่ใช่เป็นคนที่แบบ เออ เอารัดเอาเปรียบคนนะ เออ หรือไม่ใช่เป็นคนที่โกงคนอื่น แต่เป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ย มันต้องเหมือนวินๆน่ะ เออ มันต้องได้สิ่งนั้น ต้องได้สิ่งนี้ ไม่ช่วยเหลือใครแบบฟรีๆนะ เออ มันก็ต้องแบบ เออ ฉันได้เธอได้ ได้ร่วมกันแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่งมากนะ ค่อนข้างจะมีฐานะร่ำรวยนะครับ มาดูซิว่าแล้วทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่แจกใบแดงเลยนะ <laughs> ไม่ใช่เกลียดความรักนะ คือเขาเป็นคนที่ อ่า คิดลบไว้ก่อนกับเรื่องของความรัก จะได้เตรียมตัวนะ จะได้เตรียมใจด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไม่ ยังไม่อยากเปิดใจใครเลย ณ ทีแรกเมื่อพบเมื่อเจอกันก็ต้อง เอ่อ รู้จักกันก่อน เออ นะ แล้วการที่จะเข้าหาลักษณะที่สามเนี่ย มันเหมือนว่าคนคนนั้นน่ะต้องแบบใช้เวลานะ ทลายกำแพงตัวเขาค่อนข้างเยอะนะครับ และเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน introvert นะครับ คือไม่ค่อยได้แบบอะไรกับใครมากนัก คือมีความสุขของตัวเองอะ คือแบบเขาเวลาจะเจอใครมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างร่วมกันน่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่กันเฉยๆ คุยกันเฉยๆเนี่ยไม่เอานะครับ อ่าดูซิว่าอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่า อ่า อายุน้อยกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนต่างประเทศนะครับ แล้วถ้าคุณชอบคนคนนี้นะครับ จะทำอย่างไรถึงจะครองใจคนคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็น The Chariot นะครับ ไพ่ขึ้นม้าเหล็กเลยนะ คือลุยเข้าหาเลยนะครับ ลุยเข้าหานี่ไม่ใช่ว่าแบบไปทุกๆวัน ทุกๆเวลานะ แต่เป็นการที่ลุกเข้าหา เออ พยายามจีบเขา พยายามเข้าหาเขาบ่อยๆนะ พยายามที่จะวนเวียนในชีวิตเขาบ่อยๆนะ ทำให้เขารู้สึกคุ้นชินคุ้นเคยกับตัวคุณนะ ทำให้เขารู้สึก เออ วางใจได้ รู้จักคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไอ้สิ่งที่เขาคิดลบ สิ่งที่เขาคิดไม่ดีนะ คุณพยายามรู้เขาไว้นะ พยายามที่จะศึกษาว่าเขากลัวเรื่องอะไร ก็จะได้ทำได้ดั่งใจเขา ก็จะได้เอาใจเขาได้มากยิ่งขึ้น และความรักก็พัฒนาได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสถานที่กันบ้างนะครับ จะเจอทั้งสามลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้าง สถานที่แรกนะครับ ไพ่ขึ้นนางฟ้า ไม่ได้เจอบน บนสวรรค์นะ เออ คือมีโอกาสเจอคนคนนี้นะครับ ในสถานที่มูก็ได้นะ เออ การไป เทวสถานต่างๆนะหรือว่าไปวัดวารามต่างๆไปทำบุญและไปเจอคนที่ทำบุญข้างๆคุณก็ได้กำลังจะจุดธูปไหว้โอ้โอ้คนข้างๆนะทั้งสวยทั้งหล่อจังเลยนะก็มีการสบตากันนะเหมือนเป็นเทพเทวาส่งมาเกิดนะส่งมาพบกันนะเออเหมือนเป็นแบบพรหมลิขิตมาพบเจอกันสถานที่นั้นนะครับ ต่อมาตอนที่สองไพ่ขึ้น เล่นเกมนะเออไพ่ขึ้นของเราคือเล่นเกมแล้วมีโอกาสที่เจอในเอ่อสถานที่เกี่ยวกับอ่าตู้บอร์ดเกมนะครับหรือว่าเป็นตู้เกมกดต่างๆตามห้างสรรพสินค้านะครับหรือว่าอ่าไปเล่นบอร์ดเกมตามคาเฟ่ต่างๆอันนี้ก็มีโอกาสได้เจอคนคนนี้ที่มันจะมาเล่นเกมร่วมกับคุณนะแต่ก็ระวังคุณอย่าหัวร้อนจนเกินไปนะไม่เสียรุกเสียแบบเอ่อความเป็นตัวตนของตัวคุณจนเกินไปไม่เดี๋ยวเขาจะไม่ชอบเอานะ <laughs> ต่อมา สายที่สามนะครับไพ่ขึ้น ขายของออนไลน์นะเออเจอในช่องทางออนไลน์นะมีคนทักมาหาตัวคุณหรือเป็นแม่ค้าออนไลน์อันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับมาดูลักษณะที่ควรระวังดีกว่านะครับควรระวังลักษณะอย่างไรบ้างดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของหลอกหลอนนะ <laughs> ไม่ใช่ผีนะเออคือมันเป็นเรื่องของการที่เขาเข้ามาหาตัวคุณนะครับแล้วก็เอ่ออยู่ๆเขาก็ทักมาหาคุณทางโลกออนไลน์ทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยเป็นใครเนี่ยยังไงเนี่ยทำไมมากดไลค์เยอะจังเลยนะอ่ะต่อมาไพ่ขึ้นเบื้องหลังนะคือเขาเป็นคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วด้วยซ้ำไปนะเป็นเพื่อนเก่าเป็นแฟนเก่าได้หมดนะครับไพ่ขึ้นอยุติธรรมนะมาขอความช่วยเหลือนะขอยืมเงินนะมาเอ่ออยากให้ช่วยเรื่องนี้อยากให้มาเจอกันหน่อยอ่ามามาระบายมาเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังนะครับยิ่งถ้าคุณรู้จักอยู่แล้วเนี่ยทำให้คุณรู้สึกแบบ เออมันต้องช่วยเนาะนะมันก็เหมือนใจอ่อนอะต้องระวังเหมือนกันนะครับเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องพิจารณาให้ดีไม่งั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ เผลอพลั้งเผลอใจได้เหมือนกันนะอ่ะดูซิว่าถ้าเจอลักษณะอย่างเงี้ยจะทำยังไงได้บ้าง เอ่อไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะที่ลา ฤาษีอังคีรสนะครับลาอาจารย์นะคือในเรื่องของการที่การลานี่เกิดออกออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเลยนะเออเอาเอาฉันออกจากความสัมพันธ์นี้เสียทีนะเออออกไปเลยไม่ต้องไปสนใจใส่ใจดีกว่าเพราะจริงๆแล้วเขาก็พึ่งตัวเขาได้ไม่ใช่ว่าเขาต้องมีคุณเป็นที่พึ่งสุดท้ายนะคุณเป็นเพียงตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งของเขาเท่านั้นนะแล้วเนี่ยการที่คุณเอาตัวเข้าไปเอ่อในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันยิ่งทำให้คุณเจ็บมันยิ่งทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีได้นะยิ่งทำให้จิตใจตัวคุณมันก็ไม่ดีด้วยแล้วก็มีโอกาสเสียเงินเสียทองได้อีกเช่นกันนะอย่าหาว่าคุณเต้ไม่เตือนนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ